สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการเลือกซื้อ Harley นะครับสำหรับมือใหม่โดยเฉพาะว่าเราต้องดูตรงไหนบ้าง เรื่องแรกเลย Harley ไม่ใช่รถที่คุ้มค่าเงินจำไว้เลยนะครับ ยี่ห้อนี้ไม่ใช่ว่าคุณจ่ายเงินแพงแล้วคุณจะได้รถที่ดีมากไม่มีปัญหาอะไรเลย คุณกำลังคิดผิด และเมื่อไหร่ก็ตามที่รถเกิดปัญหานะครับ บางที Harley เขาไม่ได้คิดว่ามันเป็นปัญหา คุณอย่าไปคาดหวังอะไรมากว่าเขาจะแก้ไขปัญหาทุกอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ดีพอให้จนคุณพอใจ อันนี้อย่าคาดหวังนะครับ และก็ถ้าคุณเป็นคนคิดเล็กคิดน้อย กับรถประเภทว่าเอ่อมันเคยซื้อมาใหม่ๆมันสตาร์ทติดง่ายมากแชะเดียวติด กลายเป็นใช้ไปสักพัก สี่ห้า เดือนแล้วรู้สึกว่ามันอืดขึ้น มันรู้สึกว่ามันไม่หนักแน่นเหมือนเดิม อะไรปัญหาเล็กๆน้อยๆประเภทนี้นะครับ ถ้าคุณรับมันไม่ได้ คุณต้องการให้แก้มาสมบูรณ์ที่สุดตลอดเวลา คุณกำลังเลือกผิดยี่ห้ออีกอย่างละ เป็นหัวเป็นสิ่งที่คุณคิดผิดมาก คุณต้องรับมันให้ได้แต่แรก ไม่งั้นก็ยี่ห้อนี้ไม่เหมาะกับคุณครับ แต่สำหรับคนที่รักยี่ห้อนี้ไปแล้วนะครับคำว่าคุ้มค่าเงินเขาจะมองข้ามกันไปแล้ว เพราะรู้ๆกันอยู่แล้วว่ามันไม่ไม่เคยคุ้มค่าเงิน เคยมีคำกล่าวขนาดหัวหน้าแก๊ง Hell Angel นะครับ ยังเคยพูดไว้ว่าสักวันหนึ่งเขาจะฉลาดขึ้น ก็เป็นทำนองที่ว่า Harley มันเป็นรถสำหรับคนโง่ ซึ่งก็อาจจะจริง และก็อีกเรื่องนะครับ การเลือกซื้อคือถ้าเป็นคันแรกนะครับ ไม่ต้องไปฟังใครมาก เลือกที่คุณชอบได้เลย แต่ผมแนะนำสามรุ่นนะครับเอ่อ Sportster Softail Touring เพราะว่ามันเป็นรถที่ซื้อง่ายขายคล่อง คือคุณซื้อรถคันแรกอ่ะคุณไม่มีทางรู้หรอกว่าคุณจะพอใจไหม คนขี่ Softail สุดท้ายก็อย่าไปได้ Touring คนขี่ Touring เบื่อก็กลับมา Softail มันวนเวียนกันอยู่อย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้นเลือกรถที่คุณชอบเลยคันแรก แต่ก็อย่าไปเลือกรถที่มันแปลกประหลาดมากอย่างพวก V-Rod เอส เอ็กซ์ ดี อาร์ มันเป็นรถเฉพาะกลุ่มที่ต้องคนชอบจริงๆ เพราะไม่งั้นเวลาขายต่อคุณจะขาดทุนมาก ขนาดตัวของคนขี่สำคัญไหม อันนี้ก็ผมยกตัวอย่างผมนะครับ เมื่อก่อนเลยอ่ะผมหนักแค่ประมาณ สี่สิบ นิดๆ สูง หนึ่งร้อยหกสิบ ผมใช้รถคิง มันก็ขับได้นะครับ รถผมมี Touring มาหลายคัน รถคิง เอ่อ รถไกด์ เอ่อ Street Glide ผมมีมาเยอะ คือมันขับได้ไหมก็ขับได้ขับสบายด้วยในการเดินทางปกติ รถทุกคันผมทั้งต้องโหลดทั้งใส่เกียร์ถอย แต่สุดท้ายแล้วผมก็รู้สึกมันเหนื่อยเวลาไปคนเดียว การกลับรถการถอยรถมันรู้สึกลำบากหน่อย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องคิดนะครับ ถ้าตัวเล็กหน่อยก็ลองเริ่มจากสัก Softail ก่อน ว่ามันเหมาะสมกับเราไหมเราขับได้ไหม แล้วรุ่นใหม่ๆนะครับ Softail Dyna Sportster มันขับสบาย มันขับสบายขึ้นเยอะเทียบกับสมัยก่อน มันก็แค่ไม่มี fairing ไม่มีเครื่องเสียง ก็อาจจะโต้ลมหน่อยนะครับ แต่เราก็อาจจะแก้ปัญหาได้ด้วยการติด windshield หรือติด fairing เล็กๆเข้าไป เราจะซื้อมือใหม่หรือมือสองดี ที่เอาอย่างนี้นะครับผมจะแยกให้ฟังคือมือใหม่มันดีแล้วล่ะถ้าเรางบประมาณเยอะซื้อไปเถอะไม่ผิดหวังอยู่แล้ว คราวนี้ผมจะขอพูดที่มือสองสิ่งที่ควรคิดนะครับถ้าจะซื้อฮาร์เลย์มือสองเนี่ยฟังข้อดีก่อนเลยคือมันเป็นรถที่ low-tech มากโคตรของความ low-tech เพราะฉะนั้นการซ่อมแซมมันจะง่าย และอะไหล่มันอ่ะหาง่ายมาก หาง่ายแล้วก็มีทั้งของแท้แล้วก็ของ after market ซึ่งให้เราเลือกตามงบประมาณของเราเลยซ่อมจริงๆเลยนะครับฮาร์เลย์เป็นรถที่ซ่อมส่วนตัวนะครับเป็นรถที่ซ่อมค่อนข้างประหยัด มันไม่ได้ผมว่าบางทีมันซ่อมถูกกว่ารถญี่ปุ่นด้วยซ้ำนะ เพราะว่ามันมีอะไรที่บางคนเปลี่ยนใส่ของแต่งอัปเกรดเครื่องถอดขายเป็นมือสองอะไรอย่างนี้นี่ก็มีเยอะ ส่วนสำคัญมากเลยคือ ขออย่างเดียวอย่าให้ crank เอ่อ อย่าให้ส่วนภายใน crankcase มันเสียหายส่วนข้อเหวี่ยงครับพูดง่ายๆมันเป็นส่วนจริงๆมันก็ไม่ได้แพงอะไรมากนะชุดนี้ก็ไม่กี่หมื่น แต่มันเป็นชิ้นส่วนที่คุณต้องรื้อรถลงมาจากเฟรมเพื่อเอามาบิ้วใหม่ เป็นส่วนที่ค่อนข้างยุ่งยากมากเพราะว่ามัน มันอยู่ลึกสุดมันต้องรื้อทุกอย่างนะครับ แล้วรวมๆเงินมันจะแพงกับค่าแรงคราวนี้ คือจะเกิดปัญหายังไงก็ขอขอให้ให้เกิดกับ crankcase ก็ต้องดูกันดีๆสักนิดนึง แต่ เรื่องนี้ก็จะว่าจริงก็ดูยากนะครับต่อให้เป็นช่าง สมมุตินะครับคุณไปเจอเจ้าของรถที่เขาใส่น้ำมันเครื่องหนืดๆไว้เลยเงียบสนิท แทบจะจับจับสังเกตอะไรไม่ออกเลย อันนี้ก็ต้องอาศัยความเชื่อใจกันกับคนขายนะครับก็ต้องถามกันดีๆว่าเอ่อเคยทำมาไหมรับประกันเราได้ไหมอันนี้ก็ต้องคุยกันหน่อย อีกเรื่องหนึ่งทะเบียนหรือสรรพสามิตดี ยังไงก็รถมีทะเบียนดีอยู่แล้วล่ะครับสบายใจกว่าซื้อง่ายขายคล่องแต่สำหรับคนงบน้อยที่ มีทางเลือกไม่มากนะที่อยากขึ้นมาขับฮาร์เลย์ สรรพสามิตก็เป็นทางเลือกที่ดีเพราะว่าการจับแต่ละครั้งตำรวจจะไม่สามารถยึดรถเราได้ แต่วงเล็บนะครับ เจ้าหน้าที่เขามีสิทธิ์ที่จะยึดเพื่อตรวจสอบได้เสมอถ้าเขาต้องการ มันก็อยู่ที่การพูดคุยกับเจ้าหน้าที่อะครับว่าจะพูดคุยกันเข้าใจง่ายหรือเปล่าถ้าเราพูดกันดีๆก็ส่วนมากก็ปรับที่ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน ส่วนต่างห้าร้อยถึง หนึ่งพัน นะครับคุณโดนจับได้เป็นร้อยครั้งอะกว่าจะหมดแสนหนึ่งกว่าจะส่วนต่างของรถราคารถถึงจะหมดไปอะ ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ขับซื้อมาจอดชื่นชม นานๆขับทีนานๆออกทริปทีแล้วก็งบน้อยสรรพสามิตก็เป็นตัวเลือกที่ดีครับ และข้อสุดท้ายครับ ถ้าคุณเป็นคนประเภทที่ มีความจุกจิกกับรถมากเป็นคนที่ละเอียดละออประเภทว่ารถมีปัญหานิดหน่อยก็ไม่ได้อะไรก็ตาม ยี่ห้อนี้คุณมองข้ามได้เลยครับ เพราะมันมีตลอดอยู่แล้วไม่ว่าจะรถใหม่รถเก่า แล้วก็ศูนย์ก็ไม่ใช่ว่าจะดูแลเราได้ทุกสิ่งทุกอย่างบางอย่างเขาเห็นว่ามันไม่ใช่ปัญหาก็ได้มันเป็นเรื่องปกติของคนใช้ฮาร์เลย์ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับขอบคุณมากครับ